อ่ะโอเคค่ะกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับกระจายไม่เคยขาดเจนกันแพ้ เอาวันนี้เราจะกลับมาจอยมาจัวกันกับ Treasure of Aztec สาวถ้ำสาวใจคนคุมทรัพย์แห่ง Aztec อะไรก็แล้วแต่อะ วันนี้เราจะกลับมาจอยกับมันหน่อยมาเจอกับมันหน่อยหลังจากที่มันไม่จ่ายเรามานานดูซิวันนี้จะเป็นยังไงอ่ะเริ่มเลยจ้า ไปคุณพี่อย่ามัวรอช้าอะ เอ้า bet 10 บาทเอ้าเดี๋ยวก่อน พี่หนูลืมเติมเงิน อีดอก ไม่ได้นะนี่ อ่ะงั้นกดไปกดไปให้มันหมดเอาลืมเติมเงินได้ไงเนี่ยเราจะเล่นยังไงฮัลโหล โอ้ งงแล้วลืมเติมเงินได้ไงก่อน ลืมเติมเงินได้ยังไง แล้วจะเล่นยังไงฮัลโหล โอเคเล่นไปให้มันหมดเล่นให้มันหมดเราค่อยเติมทีเดียวจบแยกโอ้ย งงไม่ไหวอู้ ก็นึกว่าเติมแล้วนะ ลืมเติมได้ไงเนี่ยอ่ะไปกดให้มันหมดไปเอ้า อย่ามาตัวรอดนะอย่ามาตัวรอดนะ เอา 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 เอาเดี๋ยว อุ๊ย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  เข้าฟรีเฉย อ่ะเข้าฟรีนะแต่จะจ่ายไหมก่อนนะเพิ่งกดไปกี่ครั้ง6 ครั้ง7 ครั้งจะจ่ายไหมนี่ว่าไม่จ่าย ยังไงอ่ะยังไงเอาได้อยู่จ่ายไหมจ่ายเท่าไหร่ไม่ถึง500นี่ว่าจ่ายประมาณ200-300ก็ดีเป็นแบบต่อทุนแบบไม่ต้องเติม เฮ้ยดอก มาแบบ เงินเหลือไม่ใช่เงินเหลือเงินแบบเงินเศษเงินทอนที่เล่นรอบที่แล้ว แล้วก็ลืมเติมงงมาก อีดอก สำหรับวันนี้นะคะเราก็เล่นกันอยู่กันที่ mega-game.cc นะจ๊ะคุณพี่จ๋า เล่นตามกลุ่ม Lucky All Time กันเหมือนเดิมเลยนะ จ๊ะสำหรับใครสนใจก็เดี๋ยวไงทิ้งช่องทางการเข้าถึงให้ที่ด้านล่างใต้คอมเมนต์ปักหมุดไว้เหมือนเดิมอ่ะฟรีเกมจ่ายมาเท่าไหร่208 บาท ต่อทุนได้อยู่นะสำหรับกระเทยขี้ลืมที่ลืมเติมเงินเข้ามาเล่นนะโอ้ย บุญบาปอีดอกอ่ะไปกดกันต่อไป ไปเลยจ้ะไหนๆก็มีทุนแล้ว auto 30 bet 10 บาทไปเลย เข้าฟรีเข้าฟรีช่วยชีวิตนะ นี่แน่โอเคต่อเลย เฮ้ยนี่ม่วง วายว่าได้อยู่ไปเคนี่แน่เอายังไงอะยังไงอะ ยังไงหรอเฮ้ยจริงปะเนี่ย อ่ะ พอได้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรพอได้ต่อทุนนะ พอได้เล่นต่อนะโอ้โหสำเนียงกิงกองสระนองกองแกงมรุมมับมริงกิงกองสระนองมาแนงมับมากช่วยด้วย โอ้ยกระเทยขี้กระตือกระเทยขี้กระเลยป่วย ชี้กระเลยป่วยไม่ไหวโอ้ เข้าอีกไหม เอา แม่ว้าย อีดอกเขาเป็น10 บาท2 รอบแล้วว่า สาวถ้ำไม่ขี้กระดึกตึงขี้กระโรยโปยนะเขากลับมาง้อเราแล้วจ้าทุกคน สริงกิงกองสนองกองแกงมานองมาแนงมับนะ พูดไปเรื่อยไปเตื่อยมากอ้าวไปยังไงรอบนี้เท่าไหร่200ไหม เอา เอา 10โอ้ ได้อยู่ มาอยู่มาอยู่ กี่โมงเนี่ย เท่าไหร่บ่ายสาม บ่ายสามนะทุกคน ช่วงเวลาบ่ายสามนะ บ่ายสามนะโอ้โหบ่ายสามอะไรบ่ายสามสิบสี่ โอ้โห15 15.14นะจ๊ะทุกคนจ๋า ไปเลยจ้า มันเลิศ มันปัวมันฟาดมันปัง วู้เลิศ นะโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอายังไงโอ้ 1,400อีกไหมเคเอ้ย มึงเอ้ยมึงเอ้ยมึงเอ้ยเอายังไงล่ะจ๊ะ ยังไงจ๊ะคุณขายังไงคะคุณขา โอ้โหนะ1,565ไปเลยนะ โอ้โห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  หมุนสุดท้าย นี่แน่ นี่แน่ จบกันไปที่ ฟรีเกมรอบที่2จบไปที่ 1,897 บาทนะจ๊ะ เอาสิวะ เอากับเขาสิไปเอาอีกเอาอีกมาอีก อุ้ยลืมไปเลยว่าทุนมาแบบไม่ได้เติมนะทุนแบบมาแบบโอ้ยพูดว่า ทุนมาแบบเหลือแบบเศษอะเอาอู้ มาแบบ ไม่ได้ตั้งใจตอนแรกคิดว่าเติมแล้วไง โอ้โหโอ้โหกูงงเลยค่ะ โอ้โหวันนั้นสูบกูไปเป็นเท่าไหร่ 3,000 4,000 นะ โอ้โหวันนี้ก็แบบว่าพอได้ใจชื้นนะคุณขา นะสำหรับคนที่กำลังดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะนะสามารถคอมเมนต์ติชมพูดคุยกันได้นะจ๊ะอยากให้ไปเล่นเกมไหนไปม้วนเกมอะไรพูดบอกกันได้เลยนะ พูดคุยกันได้แบบหนุกหนานแบบม่วนจอยนะจ๊ะเอายังไงเพิ่มเบ็ดนะเพิ่มเบ็ดสู้นะ เล่นแบบเจียมๆแล้วเราเสียไงเราต้องเล่นแบบหน้าใหญ่ใจโต แต่ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะทุกคนค่ะเล่นโดยการใช้สติเนาะ เราก็จะมีสูตรใครสูตรมันนั่นแหละ สูตรหนูเป็นแบบนี้ กดเอง กดเอง สูตรอะไรอะสูตรได้หรือสูตรเสียบอกเขาก่อนสิ ยังไง ยังไงดี นี่แน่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  นี่แน่อีกโอ้โหเอาอีกไหมล่ะ อ่ะชมพูชมพูพิงค์ชมพูเอ้า ชมพูพิงค์หนู10อีกโอ้อ่ะคูณ7แล้วค่ะ คูณ7แล้วค่ะ เอาอู้ม่วงอีกอ่ะน้ำเงิน โอ้โห โอ้โห ไหลนอก522ค่ะคุณค่ะ มันปัวมันปัง วันนี้มันปัวมันปัง เลิศ จริง อ่ะวันนี้เราต้องพอกันแค่นี้นะคะ ปิดยอดสุดท้ายด้วยคูณ9กับจำนวนเงินรางวัล522 บาทนะเรามาสรุปเกมกันเลยสำหรับวันนี้เราก็มากับทุน80 บาทโดยการไม่ได้เติมเป็นเงินเหลือจากการโดนดูดจากเกมอื่นนะคะ น่าสงสารมากเข้าเกมมาปุ๊บวิตกใจอีดอกจะเล่นยังไงนะกดไปกดมาเข้า free game เฉย งง เข้า free game นะพอเข้า free game ก็แตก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 ไม่ไหวละอ่ะสำหรับวันนี้นะคะได้มาที่ 2,825 บาทนะจ๊ะ ต้องขอลากันไปก่อนนะคะเหมือนเดิมเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะใครสนใจนะก็สามารถติดตามได้ที่ใต้หมุดคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวไงปักไว้ให้นะจ๊ะวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนเด้อ บ๊ายบายจ้า เฮ้ย